สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ วันนี้มาพบกับช่องพังสร้อยเพชร family นะคะ วันนี้ก็พักเบรกนะคะ ดูพี่บัวบานนะคะหยอกน้องทองเพชรแรงนะคะ เดินนะคะหันหลังนะคะหยอกนะคะ หยอกกันนะคะ ทางนู้นจะเป็นบุญชูนะคะ ทางนู้นจะเป็นอุ้มบุญนะคะ แล้วก็บุญครองนะคะ อุ้มบุญนะคะ ทางนู้นโอ้ย บุญครองนะคะ ทองเพชรแล้วก็บุญชู พี่บัวดูนะคะ พี่บัวเตะน้องนะคะ ความน่ารักของเด็กส้มเขียวนะคะ ดูพี่เตะน้องนะคะ พี่บัวหยอกน้องแรงจังเลย พี่บัวหยอกทองเพชรนะคะ ทองเพชรไปเล่นกับบุญชูแล้วนะคะ ตอนนี้ <laughs> อยากเล่นกับโนนะคะ <laughs> หยอกกันนะคะ สามเชือกตรงนี้นะคะ ทองเพชรนะคะ บุญชูแล้วก็พี่บัวนะคะ นาโนจะอยู่ข้างในนะคะ กับพี่ชื่นนะคะ แล้วก็เลิศรักนะคะ สายเพิ่มจะอยู่ตรงนู้นนะคะกำลังตื่นนะคะ ดูเลิศรักนะคะ ยกล้อเลยนะคะ ยกล้อขึ้นมาแล้วนะคะ เออเออพี่บัวเออเออเออตอนหลังเอ้ยเอ้ยเตะอีกแล้ว โอ้ยเตะน้องนะเตะน้องนะทองเพชรจะว่ายังไงนะคะ ดูนะคะดูนะคะ อึดอึด เตะอึดเตะ <laughs> ดูนะคะ เตะนะคะ อ้าวทองเพชรไม่ยอมนะทองเพชรถอยหลังเหมือนกันนะคะ ทองเพชรถอยหลังหาพี่บัวบานแล้วนะคะ ตอนนี้ เอาแล้วขาเตะเหมือนกันนะคะ ขาเตะเหมือนกันนะคะ ว้ายนอนแล้วนะคะ พี่บัวของเราก็นอนแล้วนะคะ ตอนนี้ พี่บัวบอกเหนื่อยแล้วนะคะ ไม่ยอมกับทองเพชรแล้วนะคะ จะนอนแล้วนะคะ ตอนนี้ ตื่นแล้วนะคะโดนกวนนะคะ เอ้ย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  ดูหยอกพี่บัวสิคะ โอ้โหทองเพชรบอกเอาแล้วเอาแล้วหยอกพี่บัวเลย อุ้ยอุ้ยเตะพี่บัวนะคะ เตะใหญ่เลยนะคะ เตะพี่บัวใหญ่เลยนะคะ อ่า อ่าตอนนี้ก็มีแขกนะคะจะมาหาน้องบัวบานนะคะ มากันเยอะเลยนะคะ เอ๊ะอ่อนแล้วอ่อน วางไว้หันแหละวางไว้หันแหละ ค่ะตอนนี้ก็แบ่งหญ้ากันครบแล้วนะคะ อันนี้แม่ควานสร้อยเพชรก็ได้หญ้าไปให้น้องช้างทานแล้วนะคะวันนี้มีอ้อยมีหญ้านะคะมีกล้วยนะคะ วันนี้ก็เอาไปให้น้องแล้วนะคะของสร้อยเพชรจะอยู่ทางโน้นนะคะ โน้นนะคะ นี่เราก็มาเล่นนะคะ รอนะคะทำความสะอาด สะพานซากุระนะคะกำลังขึ้นรถนะคะ ค่ะ มาดูนะคะ นาโนชื่นใจนะคะพี่บัวนะคะ ไปชื่นนอนนะคะ พี่บัว บัวเล่นขยะนะคะ วันนี้เราก็แบ่งยากันเรียบร้อยแล้วนะคะก็รอนำยาไปให้น้องช้างทานนะคะ อืม คอนเดียนะคะคอนปอมแปมนะคะ น้องแอน น้องวันดีสุพรรษานะคะ ตอนนี้ก็รอนะคะรอรอกวาดทำความสะอาดนะคะแม่ควานก็เลยมาดูน้องนาโนนะคะกับพี่ชื่นใจนะคะแล้วก็พี่บัวบานนะคะ เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยวิ่งใหญ่เลยนะคะ เอ้ย <laughs> อยากเล่นด้วยนะคะ <laughs> อยากเล่นด้วยนะคะ วันนี้ก็เสร็จภารกิจของเราแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็จะทำความสะอาดก่อนนะคะ ทำความสะอาดเดี๋ยวก็จะได้นำหญ้าไปให้น้องสร้อยเพชรทานนะคะ ค่ะตอนนี้ก็เอายามาให้น้องสร้อยเพชรแล้วนะคะ อืม ได้ทานแล้วนะคะ ตอนนี้ ได้ได้ได้ มา ค่ะตอนนี้ก็นำยามาให้น้องสร้อยเพชรทานแล้วนะคะ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านเลยนะคะ ที่เมตตา ยาแล้วก็อ้อยนะคะ ยาแล้วก็ นี่นะคะยานะคะ แล้วก็ให้น้องทานด้วยนะคะ น้องสร้อยเพชรก็ทานแล้วนะคะ ตอนนี้ ค่ะตอนนี้ก็นำยามาถึงแล้วนะคะ ให้น้องสร้อยเพชรทานแล้วนะคะ ตอนนี้ ขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีมากๆเลยนะคะผู้ใหญ่ใจบุญทุกท่านเลยนะคะ ที่เมตตาอุดหนุนผลไม้ให้กับน้องช้างทุกๆเชือกเลยนะคะ วันนี้น้องสร้อยเพชรก็ได้ทานแล้วนะคะ น้องดีใจค่ะได้ทานแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะหน่อยวะคนสวย คนสวยค่ะขอบคุณค่ะหน่อยเร็ว เร็ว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  ขอบคุณค่าหน่อยวะโอ้ไม่สนใจแม่เลยทานอย่างเดียวเลยนะคะ ตอนนี้ ก็ ขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่านเลยนะคะ ขอให้บุญกุศลตรงนี้นะคะ จงช่วยหนุนนำนะคะ คุณพ่อคุณแม่ทุกๆท่านเลยนะคะ ให้มีแต่ความสุขความเจริญนะคะ เจริญทั้งหน้าที่การงานการเงินนะคะคิดสิ่งใดหวังสิ่งใดนะคะ ก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการเลยนะคะ วันนี้น้องสร้อยเพชรก็ได้ทานนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณที่เมตตานะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจนะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่องพังสร้อยเพชร family ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ